มาอีกหนึ่งเรื่องนี่โอ้โห ภาพหวานมากสวยมากนะคะแพทริเซียกู๊ดกับคุณโน้ตค่ะจูงมือนะคะหวานรับน้ำพระพุทธมนต์ คือใกล้แล้วนะธันวานี้เนาะที่เราบอกไปนะคะจะเข้าสู่พิธีวิวาห์แล้วสำหรับสองคนนี้ก็มีงานฉลองเอ้ยไม่ใช่สิสละโสดมีงานสละโสดไปแล้วนะคะซึ่งล่าสุดเนี่ยค่ะก็รับน้ำพระพุทธมนต์กันแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นับถอยหลังค่ะอีกไม่นานเนาะนี่โอ้โหภาพสวยมากเวลาเขาใส่ชุด เราไม่รู้สิเราจะแบบชอบอินเวลาคนหน้าฝรั่งฝรั่งหน้าต่างชาติหน่อย
นะแต่ใส่แล้วมัน
แล้วใส่ชุดไทยอ่ะ
เออมันได้อยู่นะ
เออ
มันสวย
เออมันจะดูแบบสวยดูแบบเข้ากับชุดไทยเรา
ชุดไทยของเราดูเลอค่าขึ้นไปอีกอ่ะ
ใช่ชุดไทยของเราเข้าได้กับทุกแบบทุกสัญชาติอยู่แล้วเวลาใส่ออกมาก็สวยแบบนี้นะคะนับถอยหลังอีกไม่กี่วันค่ะคู่รักสุดหวานของเรานางเอกสาวยิ้มหวานแพทริเซียกู๊ดกับแฟนหนุ่มไฮโซโน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์เนี่ยจะจูงมือกันเข้าพิธีวิวาห์แล้วเนาะล่าสุดค่ะจูงมือรับน้ำพระพุทธมนต์จากเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาตญาณนะคะ
อืม ค่ะ เอ่อ เอ่อ เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกค่ะ
อ่ะ ใช่จากวัดราชบพิตรนะคะสถิตมหาสีมารามโดยทั้งคู่เนี่ยก็สวยหล่อมากคือ
ค่ะ ค่ะ
มัน สมสมยศถาบรรดาศักดิ์ของเขาอะเวลาเขาแต่งหน้าแต่งตัวแต่งองค์อะไรอย่างเงี้ย
และเนี่ยถือว่าเป็นพรเป็นมงคลสูงสุดเลยนะคะ
อืม
ที่มีโอกาสได้เข้าเฝ้า แล้วก็รับน้ำพระพุทธมนต์จากสมเด็จพระสังฆราชนะคะ
อืม ค่ะก็เป็นพระสังฆราชของเรานะคะล่าสุดพร้อมใจกันโพสต์รูปหวานๆลง
อืม
อินสตาแกรม ค่ะอีกหนึ่งโมเมนต์สำคัญสำหรับก้าวเล็กๆสู่การเริ่มต้นชีวิตก็เป็นการรับมงคลใหญ่อย่างที่พี่เอบอกไปเนาะมีการโพสต์บรรยากาศพร้อมแคปชั่นบอกว่านับเป็นมหาสิริมงคลอันสูงสุดแก่ชีวิตคู่และก็ครอบครัวของเราที่ได้เข้าเฝ้าถวายสักการะรับน้ำพระพุทธมนต์จากเจ้าพระคุณสมเด็จนะคะอย่างที่บอกไปเนาะณวันที่สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมาเขาพิมพ์เลขไทยได้มีมีเลขไทยแล้วใช่ไหมพี่เอ
ค่ะ มี ในคีย์บอร์ดมีค่ะ
เราก็ต้องต้องลงโปรแกรมเพิ่มเพราะว่าปกติเราจะมีแค่แบบเลขเลขแอโรบิกใช่ไหม
<laughs> มีมีถ้า
เออ
ยกแป้นอ่ะมันจะมี
เออต้องแบบต้องฝึกแล้วนะเผื่อแบบใครอยากจะพิมพ์เลขไทย
<laughs> อย่าอย่าใช้เลขอาราบิกจนลืมว่าเลขไทยอ่ะอ่านยังไงนะบางคนเริ่มสับสนนะ
เออ ในแปดในเก้าในห้าในเก้า
เออเลขเจ็ดเลขเจ็ดเลขเก้าอย่างเงี้ยจะงงนะเลขสี่กับเลขห้าอะไรแบบนี้
เออมันคล้ายกัน เนอะเขามีแฮชแท็กนะแพทโน้ตง่ายๆเลยสั้นๆนะคะส่วนทางด้านคุณโน้ตก็โพสต์เป็นภาพคู่แล้วก็โพสต์เอ่อสองโพสต์ติดๆกันเลยนะนี่นี่นี่มีนั่งฟังเทศนะคะรับคำอวยพรนั่งพูดคุยกันอีกพร้อมแคปชั่นบอกว่าถือโอกาสได้ทำบุญถวายสังฆทานรวมถึงขอพรแล้วก็รับพรที่วัดราชบพิธเป็นอีกก้าวเล็กๆของพวกเราสองคนครับแฮชแท็กแพทโน้ตขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทางเดินของเราสองคนที่กำลังจะก้าวต่อไป
ค่ะ ค่ะ
กันด้วย นี่แฮชแท็กกันไปก็เป็นสองโพสต์ที่เขาโพสต์กันไปนะคะ
ค่ะ
เป็นภาพบรรยากาศมาให้ได้ชมกัน เรื่องงามยามดีแหละรับรับสิ่งดีๆ
อืม
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างที่คุณโน้ตพูดเลยพูดเลยว่าเออแคปชั่นเลย เป็นสิ่งเออรับสิ่งดๆ
เป็นมงคลสูงีสุดจริงๆอืม
คุ้มครองทางเดินของเราสองคน โถนักธุรกิจอะเนาะเขาก็ต้องมีเรื่องแบบนี้ด้วย
นี่แหละค่ะ ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะคะ ก็เนี่ยค่ะ รับพรรับสิ่งดีๆ และ
อืม
สาวหน้าหวานสไตล์ฝรั่งเนาะ เข้าวัดใส่ชุดไทยกราบพระ
สวย เออ
เออ สวยไปหมดเลยอ่ะ
สวยสวยแต่แพทแพทริเซียอย่างอื่นนะเขาได้ไทยมาเยอะแหละ
ค่ะ
แค่หน้าเขาได้แบบต่างชาตินิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าน่ารักสวยงามรอวันนั้นจริงๆค่ะ
ใช่
เตรียมกดไลค์แล้ว
ยี่สิบสอง ธันวาคมนะที่เขาจะ
รูปต้องสวยมาก
มีพิธีฉลองมงคลสมรสกันนะคะเดี๋ยวรอชมกัน
ๆอืม
อ่ะ เป็นฝั่งเป็นฝาแน่นอนไปแล้วอีกหนึ่งคู่